คุณเคยแหงนมองดวงจันทร์แล้วสงสัยไหม ว่าวัตถุสว่างกลมโตที่ลอยอยู่เหนือศีรษะทุกคืน มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร บางคนเชื่อว่ามันเกิดขึ้นมาพร้อมกับโลกตั้งแต่แรก บางทฤษฎีบอกว่ามันเคยเป็นวัตถุอิสระในอวกาศ แล้วถูกแรงโน้มถ่วงของโลกจับเข้ามาเป็นบริวาร หรือจริงๆ แล้ว ดวงจันทร์อาจเป็นผลลัพธ์จากการชนครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์จักรวาล การชนที่เกือบจะทำลายโลกทั้งใบ แต่กลับสร้างเพื่อนคู่ใจที่คอยโคจรรอบเรามา 4,500 ล้านปี ดวงจันทร์ไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามในยามค่ำคืน แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญต่อชีวิตบนโลก มันควบคุมกระแสน้ำขึ้นน้ำลง มันทำให้การหมุนของโลกคงที่ไม่แกว่งจนเสียสมดุล และมันยังเป็นแรงบันดาลใจให้นักปราชญ์ศิลปิน และนักวิทยาศาสตร์มาตลอดหลายพันปี แต่คำถามก็คือ แล้วดวงจันทร์จริง ๆ แล้วเกิดมาอย่างไร ทฤษฎีไหนกันแน่ที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทุกทฤษฎี จุดแข็ง จุดอ่อน และหลักฐานใหม่ ๆ ที่อาจเปลี่ยนภาพที่เรารู้จักมาตลอด เมื่อเราย้อนเวลากลับไปกว่า 4.5 พันล้านปีก่อน โลกที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นโลกสีฟ้า น้ำทะเล ป่าเขาอย่างที่คุ้นเคย ในยุคนั้น โลกยังคงเป็นก้อนหินร้อนแดง ลาวาไหลทะลัก คลื่นการชนของอุกกาบาตถาโถมไม่หยุด บรรยากาศเต็มไปด้วยก๊าซพิษหนาทึบ และพื้นผิวก็ยังไม่เย็นพอให้มีมหาสมุทรหรือสิ่งมีชีวิตใด ๆ แล้วในช่วงเวลาเดียวกัน ดวงจันทร์ก็ถือกำเนิดขึ้น แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมโลกถึงได้ดวงจันทร์ดวงใหญ่แบบนี้มาคู่กัน ถ้าเรามองไปรอบๆระบบสุริยะ ดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์เลยสักดวง ดาวพุธก็เช่นกัน ดาวอังคารมีดวงจันทร์สองดวง แต่เป็นแค่ก้อนหินเล็กๆ รูปร่างบิดเบี้ยว ดูเหมือนเศษซากอุกกาบาตมากกว่า ส่วนดาวเคราะห์ยักษ์อย่างพฤหัส เสาร์มียุคมากมายก็จริง แต่ส่วนใหญ่เป็นดวงเล็กๆ ไม่ได้มีขนาดใกล้เคียงกับตัวดาวเท่าที่โลกมี เมื่อเปรียบเทียบแล้ว โลกของเราโดดเด่นมาก เพราะดวงจันทร์ของโลกมีขนาดใหญ่ผิดปกติ เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์แม่ อัตราส่วนมวลของดวงจันทร์ต่อโลกนั้น สูงกว่าคู่ดาวเคราะห์ดวงจันทร์อื่น ๆ ในระบบสุริยะทั้งหมด นี่ทำให้ดวงจันทร์ของเราไม่ใช่แค่บริวารที่คอยโคจร แต่เป็นคู่หูที่ผูกพันกับโลกอย่างใกล้ชิด และสิ่งนี้เองคือปริศนาใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์พยายามไขมาเนิ่นนาน ทำไมโลกถึงได้ดวงจันทร์ที่ใหญ่และพิเศษเช่นนี้ คำตอบของมันจะพาเราไปสู่ทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับกำเนิดดวงจันทร์ที่เต็มไปด้วยการถกเถียงและความลึกลับ เมื่อพูดถึงจุดกำเนิดของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์เคยเสนอหลายทฤษฎี แต่ทฤษฎีที่โด่งดังและถูกยอมรับมากที่สุดก็คือ Giant Impact Hypothesis หรือสมมติฐานการชนครั้งใหญ่ ทฤษฎีนี้เล่าว่าเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อน โลกในวัยเยาว์ถูกพุ่งชนโดยวัตถุขนาดเท่าดาวอังคาร ที่ถูกตั้งชื่อว่า Theia แรงปะทะรุนแรงมหาศาล จนทำให้เปลือกโลกและ Theia แตกกระจาย กลายเป็นเศษหินหลอมเหลว ลอยขึ้นสู่อวกาศ เศษซากเหล่านั้นค่อยๆ รวมตัวกันภายใต้แรงโน้มถ่วง และก่อกำเนิดเป็นดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบโลกมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ก่อนจะมาถึงทฤษฎีนี้ก็ยังมีแนวคิดอื่น ๆ ที่น่าสนใจ Capture Theory ดวงจันทร์ก่อตัวที่อื่น แล้วถูกแรงโน้มถ่วงโลกจับเอาไว้ให้โคจรรอบโลก Fission Theory โลกหมุนเร็วมาก จนบางส่วนของเปลือกโลกถูกเหวี่ยงหลุดออกไปกลายเป็นดวงจันทร์ Co-accretion Theory โลกและดวงจันทร์ก่อตัวขึ้นมาพร้อมกัน จากกลุ่มฝุ่นและก๊าซเดียวกันรอบดวงอาทิตย์ และ Synestia Hypothesis การชนครั้งใหญ่อาจทำให้โลกและ Theia กลายเป็นก้อนเมฆหินหลอมร้อนขนาดยักษ์ที่เรียกว่า Synestia ก่อนค่อยๆ เย็นตัวลง แล้วตกผลึกกลายเป็นโลกและดวงจันทร์คู่กัน แม้ทฤษฎีเหล่านี้ฟังดูน่าตื่นเต้น แต่หลายแนวคิดก็ถูกทิ้งไป เพราะไม่สามารถอธิบายหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ได้ครบถ้วน เช่น ทำไมองค์ประกอบไอโซโทปของหินดวงจันทร์กับโลกถึงคล้ายกันแทบจะเหมือนกันทุกประการ หรือทำไมดวงจันทร์ถึงมีแกนกลางเล็กผิดประการ และมีคุณสมบัติแตกต่างจากโลกในบางจุด นี่จึงทำให้ทฤษฎีการชนครั้งใหญ่ยังคงเป็นคำอธิบายที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นว่ามีความสมเหตุสมผลที่สุด แต่ก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบ เพราะยังมีปริศนาหลายอย่างที่ยังไม่คลี่คลาย เมื่อพูดถึงกำเนิดดวงจันทร์ สิ่งที่ทำให้ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งน่าเชื่อถือที่สุด ก็คือหลักฐานที่จับต้องได้จากการสำรวจและวิเคราะห์หินดวงจันทร์ ประเด็นแรก ไอโซโทปที่เหมือนกัน หินตัวอย่างที่นักบินอวกาศ Apollo นำกลับมาจากดวงจันทร์ แสดงให้เห็นว่าองค์ประกอบไอโซโทป โดยเฉพาะของออกซิเจน คล้ายกับหินบนโลกอย่างน่าทึ่ง ถ้าดวงจันทร์ถูกสร้างจากวัตถุอื่นในระบบสุริยะ เราควรจะเห็นความแตกต่างชัดเจน แต่กลับไม่พบ สิ่งนี้บอกเราว่าวัสดุที่สร้างดวงจันทร์กับโลกมีต้นกำเนิดร่วมกัน ประเด็นที่ 2 แกนกลางของดวงจันทร์เล็กผิดปกติ โลกมีแกนกลางเหล็กขนาดใหญ่ทำให้เรามีสนามแม่เหล็กและความหนาแน่นสูง แต่ดวงจันทร์กลับมีแกนเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาด ซึ่งแปลว่าตอนเกิดดวงจันทร์มันไม่ได้ดึงเอาเหล็กหรือวัตถุหนักจำนวนมากมาด้วย ตรงนี้สอดคล้องกับทฤษฎีการชนครั้งใหญ่ เพราะการชนที่รุนแรงจะพัดเอาวัสดุเบาๆ จากเปลือกและแมนเทิลออกมามากกว่าเหล็กจากแกนกลาง ประเด็นที่ 3 Angular Momentum ของระบบโลกดวงจันทร์ เมื่อเราศึกษาการหมุนและการโคจรของโลกกับดวงจันทร์ เราพบว่าระบบนี้มีโมเมนตัมเชิงมุมสูงมาก มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ถ้าดวงจันทร์ถูกจับเข้ามา หรือเกิดมาพร้อมโลกตั้งแต่ต้น แต่การชนครั้งใหญ่กลับอธิบายได้ว่า พลังงานและแรงที่ถ่ายโอนกันทำให้ระบบโลกดวงจันทร์มีการหมุนและโคจรแบบที่เห็นในปัจจุบัน ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้ Giant Impact Hypothesis กลายเป็นทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยอมรับ เพราะมันเชื่อมโยงหลักฐานเข้ากับเรื่องราวได้อย่างลงตัว แต่แม้จะฟังดูสมบูรณ์ ทฤษฎีนี้ก็ยังมีปริศนาที่ยังไขไม่ออก และงานวิจัยใหม่ๆ ก็ยังคงท้าทายแนวคิดดั้งเดิมอยู่เสมอ แม้ว่าทฤษฎีการชนครั้งใหญ่จะเป็นคำอธิบายหลักของกำเนิดดวงจันทร์ แต่ก็ยังมีคำถามที่มันตอบไม่ได้ทั้งหมด เช่น ถ้า Theia เป็นวัตถุคนละก้อนกับโลก ทำไมไอโซโทปของหินดวงจันทร์ถึงเหมือนโลกแทบทุกประการ หรือทำไมดวงจันทร์ยังคงมีองค์ประกอบบางอย่างที่บ่งชี้ว่าอาจเกิดจากการเย็นตัวช้าๆ ในสภาวะที่ไม่ตรงกับการชนรุนแรง เพื่อตอบคำถามเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาโมเดลจำลองใหม่ๆ แนวคิด Multiple Impacts Hypothesis บอกว่า อาจไม่ได้มีการชนครั้งเดียวใหญ่โต แต่เป็นการชนเล็กๆ หลายครั้งติดต่อกัน เศษซากสะสมทีละน้อยก่อนรวมตัวกลายเป็นดวงจันทร์ ขณะที่ Synestia Hypothesis เสนอว่าการชนครั้งใหญ่ระหว่างโลกกับ Theia อาจทำให้เกิด Synestia โครงสร้างยักษ์รูปร่างคล้ายโดนัทของหินและไอ ที่หมุนรอบตัวเอง แล้วค่อยๆ เย็นตัวลง จนเกิดโลกและดวงจันทร์ไปพร้อมกัน และในช่วงปี 2023 ถึง 2024 ก็มีงานวิจัยใหม่ที่ท้าทายความเข้าใจเดิม บางงานเสนอว่าการชนครั้งใหญ่อาจมีพลังสูงกว่าที่เคยคิด ทำให้โลกและ Theia ถูกผสมกันจนแทบไม่เหลือความแตกต่าง นี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมองค์ประกอบดวงจันทร์จึงคล้ายโลกมาก อีกงานหนึ่งจำลองคอมพิวเตอร์อย่างละเอียด พบว่ามีหลายชุดเงื่อนไขที่อาจก่อให้เกิดดวงจันทร์ได้ ไม่จำเป็นต้องจำกัดที่มุมหรือความเร็วชนเดียวแบบที่เคยเชื่อ และยังมีสมมุติฐานใหม่ๆ ที่บอกว่าดวงจันทร์อาจก่อตัวเร็วกว่าที่เราคิด บางทีเพียงไม่กี่สิบล้านปีหลังจากระบบสุริยะถือกำเนิด ทั้งหมดนี้ทำให้ปริศนาของดวงจันทร์ยังคงเปิดอยู่ แม้จะมีทฤษฎีหลักที่แข็งแรง แต่ก็ยังมีมุมที่ท้าทาย รอการพิสูจน์จากการสำรวจรุ่นใหม่ เช่น ภารกิจ Artemis ที่จะนำหินดวงจันทร์กลับมาอีกครั้งในอนาคต แม้วันนี้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเห็นตรงกันว่า การชนครั้งใหญ่คือคำอธิบายที่ดีที่สุดของการเกิดดวงจันทร์ แต่ความจริงก็คือ ยังมีปริศนามากมายที่เรายังไม่เข้าใจ หินจากดวงจันทร์ที่ Apollo นำกลับมา เปิดเผยเบาะแสที่ทำให้เราตั้งคำถามมากกว่าคำตอบ ทำไมองค์ประกอบมันเหมือนโลกแทบทุกประการ ทำไมดวงจันทร์ถึงมีแกนกลางเล็กผิดปกติ และทำไมโมเดลคอมพิวเตอร์บางอันถึงยังไม่สามารถอธิบายความสมดุลของระบบโลกดวงจันทร์ได้ทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า แม้เราจะใกล้ความจริง แต่เรายังไม่ได้ไขความลับทั้งหมดของดวงจันทร์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ภารกิจสำรวจรุ่นใหม่ เช่น Artemis ของ NASA หรือโครงการสำรวจดวงจันทร์จากจีนและอินเดียกำลังเป็นความหวัง พวกเขาจะพาหินตัวอย่างกลับมาอีกครั้ง ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าครั้ง Apollo เพื่อให้เรามีโอกาสไขความลับที่อาจซ่อนอยู่ในเศษฝุ่นเล็กๆของดวงจันทร์ และคำถามใหญ่ที่ยังคงก้องอยู่ก็คือ Theia วัตถุที่ชนโลกเมื่อ 4.5 พันล้านปีก่อน มันหายไปหมดแล้วจริงๆ หรือ หรือบางส่วนของมันยังคงซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะในแกนโลก ในดวงจันทร์ หรือแม้กระทั่งล่องลอยอยู่ในจักรวาล รอให้เราค้นพบ ก่อนจบคลิปนี้ ผมอยากถามคุณผู้ชม คุณคิดว่า Theia ตัวจริงยังเหลือเศษซากอยู่ในจักรวาลหรือไม่ ลองพิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปแล้วมาคุยกันครับ และถ้าคุณชอบการเดินทางไขปริศนาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ เพราะเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายในจักรวาลที่รอการค้นพบไปพร้อมๆกัน